บทที่ 9 นี้มีข้อสอบ1 part เลย part คำนวณทั้งหมด 10 คะแนน 10 คะแนนดิบเนาะ10 คะแนนดิบเป็นการแบบจำลองการขนส่ง ทั้งหมดมันจะมี 3 วิธีการเนาะทั้งหมดมันจะมี 3 วิธีการ ทั้งหมดมันมี 3 วิธีในการคำนวณเนาะใน3วิธีในการคำนวณมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือเราเลือกที่ตั้งที่ตั้งก็คือศูนย์กลางการขนส่ง หรือสถานีการขนส่ง โดยการประเมินระดับปัจจัย ประเมินระดับปัจจัยต่างๆ ที่จะเข้ามากระทบกับตัวบริษัท ปัจจัยต่างๆ เหล่านี้จะเป็นปัจจัยที่เป็นมหภาคก็คือปัจจัยภายนอก ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เรามองเป็นเทรนด์ทิศทาง เช่นค่าแรงงาน ความใกล้ไกลของแหล่งสาธารณูปโภคอันนี้เป็นต้น เดี๋ยวมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้ ต่อมาโดยเทคนิคการหาศูนย์กลางการขนส่งตรงนี้ ก็ได้ปัจจัยเสร็จแล้วเราก็มาหาศูนย์กลางว่าเราควรจะ ตั้งศูนย์กลางการขนส่งของเราก็คือตั้งคลังสินค้าตั้งสถานีการขนส่ง ในกรณีที่เราจะลงทุนเนี่ยเราควรจะตั้งไว้ตรงไหนดี ดูที่ดินดูปัจจัยภายในที่เข้ามาเกี่ยวข้อง และสุดท้ายก็จะเป็นการขนส่งไปจริง ๆ และก็คือใช้แบบจำลองการขนส่ง ดูปัจจัยที่ภายนอกเสร็จดูปัจจัยภายในหาศูนย์กลางได้แล้ว เราก็ตั้งบริษัท เสร็จแล้วเราก็มาดูวิธีการขนส่งของเราเนาะเราจะดูได้อย่างไรโดยใช้แบบจำลองเรามาดูทีละวิธี วิธีแรกเลยก็คือวิธีการประเมินระดับปัจจัยเป็น location ranking เนาะ location ranking อันนี้เป็นระดับปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของธุรกิจ ปัจจัยตรงนี้มันบริษัทเขาจะเป็นผู้เลือกออกมา ดูซิว่าการประเมินระดับปัจจัยเขามีรายการอะไรบ้าง โดยส่วนใหญ่ ทำเลที่ตั้งต่างๆ เขาก็จะเลือกแหล่งที่มันเหมาะสมที่มันเข้าตากรรมการเนี่ยไว้ 2-3 แห่ง แต่ปัจจัยที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจะเป็นปัจจัยที่จะกระทบในมหภาคเรามาดูโจทย์ก่อนเนาะเรามาดูโจทย์บริษัทผลิตชุดอุปกรณ์เบรกนี้โจทย์ก็ไม่เป็นไรเนาะใช้การผลิตอุปกรณ์เกี่ยวกับรถยนต์นั่นแหละเนาะก็คือจะดูเรื่องของพิจารณาทำเลที่ตั้งของศูนย์กระจายสินค้าเขากำลังจะลงทุนศูนย์กระจายสินค้าใหม่เนาะก็มีวิธี การดูพิจารณาปัจจัย โดยเราใช้วิธีแรกของเราก็คือประเมินระดับปัจจัย ปัจจัยต่างๆที่เข้ามาตรงนี้ 6-7 อันตรงนี้เป็นปัจจัยที่เป็นมหภาคหรือปัจจัยภายนอกที่เข้าข่ายที่บริษัทคิดออกมา อันนี้หามาได้อย่างไรก็คือบริษัท โดย ผู้บริหารเป็นผู้คิดออกมาที่มันเข้ารอบเนาะว่าปัจจัยอะไรบ้างเอาดูหาแรงงานง่ายใกล้กับผู้ขายหรือซัพพลายเออร์ ค่าจ้างแรงงานเรื่องของสังคมการใกล้ชิดกับลูกค้าความหลากหลายของวิธีกับการขนส่งและสาธารณูปโภคค่าน้ำหนักตรงนี้ก็เป็นค่าน้ำหนักที่องค์กรเป็นคนผู้คิดขึ้นมาวิธีการง่ายๆเลยก็คือทั้งหมดเนี้ย รวมกันคือ1รวมกันคือ1ทำเลต่างๆตรงนี้ก็ให้คะแนนเขาให้คะแนนมาเสร็จแล้วมี3ทำเลที่จะ เข้ารอบที่เราจะตั้งอาจจะเป็นรังสิตอยุธยาสระบุรีก็ได้ในกระจุกใกล้ๆกันเราเป็นวงกลมที่มันพอที่จะใกล้กันก็ให้คะแนนออกมาวิธีการก็คือง่ายดายเลยก็คือเอาค่าคะแนนแต่ละทำเลในแต่ละปัจจัยคูณเข้ากับค่าน้ำหนักอันนี้ง่ายๆโจทย์อาจจะให้มันเนี่ยตารางนี้อาจจะมาเป็นโจทย์ตารางนี้อาจจะมาเป็นโจทย์หนูวิธีการของหนูคือยังไง เอาคะแนนทำเลที่1เรื่องของการหาแรงงานง่ายๆก็คือ80คูณกับน้ำหนัก80คูณกับ 0.30 คำตอบก็จะออกมาในตารางถัดไป คำตอบก็จะได้มาเป็นแบบนี้20ตรงนี้มาได้อย่างไรลองช่วยอาจารย์ตอบนิดนึง20ตรงนี้เรื่องของการใกล้กับผู้ขายในทำเลที่1 100คูณ 0.2 ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆและรวมลงมา ทำเลที่1รวมได้ 77.5 อันนี้ง่ายเลยเหมือนเด็กป .1 เนาะเหมือนเด็กป .1 ทำเลที่2รวมลงมาปัจจัยต่างๆเราเอาคะแนนที่บริษัทคิดไว้คูณกับค่าน้ำหนักที่บริษัทคิดไว้คูณไปเรื่อยๆได้ 80.80 และอันทำเลที่3 82.05 อันนี้ง่ายเนาะง่ายแล้วก็เลือกทำเลที่ให้ค่าคะแนนมากที่สุดหรือใกล้เคียงกับ100มากที่สุด ก็คือเป็นทำเลที่เอาง่ายพูดชาวบ้านพูดทำเลทองในการทำธุรกิจก็ดู 82.05 เราเลือกปัจจัยภายนอกที่จะเข้ามากระทบก็คือทำเลที่3อันนี้ผู้เข้ารอบแล้วคือทำเลที่3ได้มาแล้วเนาะอันนี้ต่อมาเป็นเทคนิคการหาศูนย์กลางการขนส่งอันนี้จะต้องใช้เรื่องของการรวมเนาะมีสูตรนิดนึงแต่ว่าไม่ยากเนาะแต่ว่าไม่ยาก ได้มาแล้วปัจจัยภายนอกเสร็จแล้วได้ทำเลที่3เสร็จแล้วเรามาดูเลือกศูนย์กลางของการขนส่งหรือการกระจายสินค้า เราจะมีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ต่างๆมันเริ่มที่จะมีการคิดเข้ามาก็คือมีระยะทางและน้ำหนักของสินค้าลองมาดูสูตรนิดนึงสูตรเราจะมี2ส่วนเนาะอันนี้มันจะใช้ตัวแบบเรื่องของ Google Map เข้ามาจะมีเส้นแนวตั้งและแนวนอนถ้าเราเอาตารางไปพลอตกราฟตอนท้ายของการคิดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้จุดศูนย์กลางที่ตั้งแบ่งเป็น x และ y เนาะ x และ y X คือแกนนอน Y คือแกนตั้ง X คือแกนนอน Y คือแกนตั้ง เส้นละติจูดกับลองจิจูดในแผนที่ใครไม่รู้จักละติจูดกับลองจิจูดบ้างเวลาเรามีแผนที่โลก มันจะถูกตีตารางด้วยละติจูดและลองจิจูด เส้นละติจูดลอลิงสระละติจูดเป็นเส้นตั้งหรือเส้นนอนเลย วิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์ป.2 อันนี้ละติจูด ละติจูดคือเส้นนอนละติจูดคือเส้นนอน เส้นนอนก็คือ x เนาะ x เขียนไว้ข้างๆก็ได้ x คือเส้นนอน แกนนอนคือละติจูดลอลิงสระอา ต่อเต่าสระอีแล้วก็จูดจอสระอูรอเด็กก็ได้เขียนกันเองเนาะเขียนให้เราเข้าใจละติจูด และเส้นด้านตรงกันข้ามก็คือเส้นตั้งก็คือ y ตรงนี้ก็คือลองติจูดแนวตั้งของเรามันก็จะดูว่าเราอยู่ละติจูดที่เท่าไหร่ลองติจูดที่เท่าไหร่ก็คือจะจุดตัดกัน ตรงนั้นก็คือแผนที่ของเรา เวลาเราไปเปิด Google Map เนี่ยเขาจะมีช่องบางทีก็ถามละติจูดที่เท่าไหร่ลองติจูดที่เท่าไหร่เนาะตรงนี้ละติจูดเส้นนอนคือ x ลองติจูดคือเส้นตั้งคือ y เนาะเราก็จะได้สูตรนิดนึง โดยที่เราจะได้ก็จะมีค่าคะแนนต่างๆมาให้มีปัจจัยต่างๆ x และ y คือจุดที่ตั้งนะ x I y I x I y I เราจะคิด2กลุ่มเนาะก็คือด้านบนก่อน คูณกับน้ำหนัก x คูณกับ w นี่คือก้อนนี้และหาร w ผลรวมของ w ผลรวมของน้ำหนัก และ y คูณกับน้ำหนักคือ w แล้วหารผลรวมของน้ำหนักเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ก่อนโจทย์ตรงนี้รายละเอียดในตารางข้างล่างเนาะตรงนี้ค่า x x คือ latitude หรือ longitude latitude เส้นนอน y คือ longitude เส้นตั้งเวลาดูแผนที่ตรงนี้ถ้าเราเอาตารางเนี้ยไปโปะอยู่ในแผนที่ภูมิศาสตร์ Google Map มันจะบอกพิกัดจุดมา ทั้งหมดมีทำเลอยู่ 4 ส่วนเนาะมี 4 ส่วน ตรงนี้แสดงเป็นต้นทุนคุณภาพบริการจัดส่ง อันนี้เป็นปัจจัยภายในที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเฉลยให้ดูจากสูตรเนาะใส่สูตรเข้าไปซิกมา x คูณกับ w ก็คือเอา x คูณกับ w ก่อน แต่ละช่อง แล้วก็รวมกันลงมา 200 คืออะไรเอ่ย 200 ก็คือในตารางก้อนนี้ก่อนเราดูค่า x ก่อน 200 คูณกับน้ำหนักของต้นทุนก็คือ 75 อ่ะปิดกาไว้วงเล็บไว้นี่ก้อนแรก ต่อมา x เหมือนเดิมมาดูที่คุณภาพคือ 100 คูณกับอะไรเอ่ย 105 อ่ะไปเรื่อยๆเช่นนี้บริการ 250 คูณ 135 จัดส่ง 500 คูณ 60 เสร็จแล้วได้ด้านบนเนาะตัวตั้งได้แล้วคิดออกมาอาจารย์คิดออกมาให้แล้วได้ 89,250 เขียนไว้ข้างๆก็ได้เนาะ 250 หารด้วยอะไรจากสูตร ผลรวมของน้ำหนักเนาะซิกมา W ข้างล่างหนูก็เอาน้ำหนักทั้งหมดมาน้ำหนักทั้งหมดมีอะไรบ้าง75 105 135 60เนาะเป็นตัวหารตัวตั้งได้คิดออกมาแล้วได้ 89,250 ตัวหารได้375หารออกมาได้คำตอบก็คือที่อาจารย์คิดมาให้แล้ว238 y ก็เช่นเดียวกันทีนี้เราเปลี่ยนค่าแล้วจาก x ด้านบนเรามาหา y ตรงนี้จะเป็นตัว y แทนเรามาดู จุดที่ตั้ง y เนาะจุดที่ตั้ง y ลองจิจูดของ y 200คูณ75เช่นเดียวกัน เนาะอันแรกเรื่องของต้นทุน ต่อมาเรื่องของคุณภาพเราเอาอะไรดีเราพิจารณา y เรื่องของคุณภาพ500คูณกับ105บริการของ y ก็คือ600คูณกับ135และจัดส่ง300คูณกับ60ได้คำตอบคือ 166,500 166,500 หารด้วยผลรวม R ซิกมาของ W เนาะผลรวมของน้ำหนักก็เหมือนเดิมเอาตั้งแต่ ข้างล่างเนี้ย75ต้นทุนคุณภาพ105บริการ135และจัดส่ง60บวกกันออกมาเท่าเดิมตัวหารจะเท่ากับ375ทั้งหมดได้กับ444เสร็จแล้วเราก็จะได้และศูนย์กลางการกระจายวัตถุดิบควรอยู่ที่ x คือละติจูดหรือลองติจูด ที่238และ y ก็คือ ลองติจูดคือ444ก็ใช้ ตารางกราฟอันเนี้ยเนาะแกนนอนแกนตั้งเสร็จแล้วเราก็มาพอตกราฟ ตัดกันโดยอันนี้ x อยู่ที่238 238ตรงนี้ประมาณตรงนี้ลากขึ้นไปลากขึ้นไป เสร็จแล้วตัดกับ y ที่444 444เส้นสีเขียว444ขึ้นมาหน่อยหนึ่งหนูลากเพิ่มได้หนูลากเพิ่มได้ในสไลด์เนาะลากเองจุดๆปะๆไปได้ ศูนย์กลางการขนส่งของเราก็คืออยู่ที่ x เท่ากับ238และ y ที่444 ลาติจูดที่238ลองติจูดที่444คือดาวในนี้สัญลักษณ์ของอาจารย์คือดาวสีเหลือง อยู่ตรงนี้ ลูกค้าครอบคลุมอยู่ตรงนี้เราตั้งศูนย์กลางการขนส่งตรงนี้เลยเนื่องจากคะแนนปัจจัยภายในของเราเรื่องคุณภาพเรื่องการจัดส่งต่างๆเหล่านี้คิดแล้วว่าศูนย์กลางที่เหมาะสมโดยใช้แบบคำนวณทางคณิตศาสตร์เข้ามาเหมาะสมที่สุดที่จะกระจายให้กับลูกค้าเนาะอันนี้คือคุ้มค่ามากที่สุด ตรงนี้ก็จะใช้รูปแบบของ Google Map เข้ามาก็คือเอาตรงเนี้ยโปะลงไปวางลงไปเทียบเข้าไปเลยกับ Google Map ได้เนาะอันนี้เป็นต้องใช้ IT เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าสอนให้เรารู้ก่อนว่าวิธีการควรที่จะ ตั้งศูนย์กลางการกระจายสินค้าตรงไหนเนาะ สองวิธีแรกก็พอได้แล้วเนาะอันที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกที่เราจะประเมินก็คือประเมินง่ายๆเนาะค่าคะแนนคูณกับตัวปัจจัยเนาะได้มาเลือกทำเลที่3ต่อมาก็คือใช้ความละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้น จะเป็นการใช้แบบจำลองที่เกี่ยวข้องกับ Google Map หรือใช้การคำนวณหาศูนย์กลางการขนส่ง ทีนี้อีกหนึ่งรูปแบบก็คือการวางแผนการขนส่งได้และได้ที่ตั้ง ปัจจัยที่ได้ที่ตั้งเสร็จแล้วมาดูวิธีการบ้างเนาะมาดูวิธีการบ้าง เดี๋ยวอาจารย์ให้อันนี้เป็นตารางเปล่าๆเนาะเดี๋ยวเราลองคำนวณไปพร้อมกันวิธีการเนาะเดี๋ยวอาจารย์แจก